ดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวตากล้องเขา ดูนะครับ ไป เอ้ย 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 เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห ของแท้ โอ้โห ไม่รู้จะพูดอะไรทุกคน ได้แต่ซูฮกในความพยายาม เสื้อสีส้มอ่ะก็คือกล้องในจอนี้เลยทุกคน สดๆ ไม่ต้องตัดแล้วยุคนี้ ยุคนี้คือ ทุกอย่าง real time ค่ะ กลับมากลับมา <laughs> นิดหน่อยเองทุกคน นิดหน่อยอยู่ที่จีน <laughs> แล้วก็ นิดหน่อยไม่รู้เขาเต้นมานานแค่ไหนแล้วอ่ะ คือตอนที่หน่อยมาเขาก็ cardio แล้วอ่ะ แล้วตอนนี้เราก็ไลฟ์อยู่นานมาก เขายังไม่หยุด ไม่หยุดที่จะ cardio ไม่หยุดที่จะเดิน ตากล้องก็ไม่หยุด ไลฟ์ก็ไลฟ์อยู่ คนดูเป็นไม่รู้ว่าหลักพันหรือหลักหมื่น เพราะมันมองไม่เห็น นี่หน่อยถึงบอกว่าโชคดีมากที่เราเกิดที่ไทยไม่ต้องอยู่ในการแข่งขันที่มันสูงขนาดนี้อ่ะ โอ้ยขอบคุณชีวิตตัวเอง <laughs> และอยากจะรีบไปลงมือทำเลยอ่ะ คุมเองหมดคนเดียว
主播今天晚上传唱经典，对，今天晚上我们一首歌也不嗨，咱们传盘经典啊，
ร้องเองคุมเองไฟ 3ตัว
不赏心不能乱嗨了啊。
มีทีวีแล้วมันเป็นรถเข็นได้ด้วยนะ ใครบอกว่าออนไลน์ที่บ้านเราเลือดสาด มาเห็นเลือดสาดของจริง อันที่คุณเห็นนะเลือดสาดของจริง อันที่คุณเห็นนะเด็กๆ เห็นเลยว่า ความสู้ชีวิตเป็นยังไงอะเอาเขาเกิดมาแล้วมีคู่แข่ง 4,400 เอ้ยไม่ใช่ 440 ล้านคนอะ เฮ้ย แต่ว่ากลายเป็นว่านิดหน่อยมองว่าการที่เขามีแพลตฟอร์มอะมันทำให้คนมีรายได้เพิ่มขึ้นนะเอาคุณนึกภาพว่าถ้าไม่มีแพลตฟอร์มที่มาไลฟ์เต้นอย่างเงี้ย แล้วเขาจะทำอาชีพอะไรกันอะเขาก็ต้องไปแย่งสมัครงานกันอยู่ดีอะเพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าพอมีแพลตฟอร์มขึ้นมา มันก็มีช่องทางการหารายได้ได้มากขึ้นอะ
เนี่ยบ้านเรากลายเป็น blue ocean ไปเลย
ใช่บ้านเราเด็กนิดหน่อยก็พูดแล้ว คุณก็ไม่เชื่อนิดหน่อยนิดหน่อยบินมาทั่วโลกอะคุณเชื่อนิดหน่อยเถอะ เอานี่อะไร คุณลุงยังไลฟ์นี่ คุณบอกคุณอายุเท่าไหร่ คุณบอกคุณอายุเท่าไหร่ไลฟ์ไม่ได้อ่ะมาดู
เลิศเลยล่ะ
มาดู
เลิศเลิศเลยล่ะ
มาดู คุณลุงยัง
ล่ะ
มาดู คุณลุงยังไลฟ์เลย คุณอายุเท่าไหร่ feeling นี้คือ feeling ละครคุณธรรม นี่ station เล็กๆ ก็มี เฮ้ย